เธอเชื่อมาตลอดว่าพ่อทำงานอยู่ต่างประเทศ แต่วันหนึ่งเธอกลับได้นั่งรถแกร็บคันหนึ่ง ที่มีกลิ่นเสื้อเก่าของพ่อโชยมาจากเบาะหน้า เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทุกวินาที และในจังหวะที่เธอพูดคำว่า พ่อ คนขับรถก็เหยียบเบรกแรงจนรถสั่น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องโกหกธรรมดา แต่มันคือความรักที่แอบซ่อนตัวมานานนับ10 ปี ถ้าคุณเคยคิดถึงใครสักคนที่เคยหายไปจากชีวิต คุณต้องดูเรื่องนี้จนจบ เพราะตอนจบมันจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมอง ความรักของพ่อไปตลอดกาล ดูให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าความจนอาจพรากสิ่งต่างๆไปได้ทุกอย่าง ยกเว้นหัวใจของคนเป็นพ่อ ค่ำวันหนึ่ง ฝนตกพรำ กลิ่นถนนเปียกโชยเข้ามาทางหน้าต่างรถ แสงไฟจากร้านสะดวกซื้อกระทบใบหน้าของเธอ หญิงสาวในชุดนักศึกษานั่งเบาะหลัง เธอมองจอมือถือ ยิ้มตอบเพื่อน แต่สายตากลับเหลือบไปมองกระจกหลังเป็นพักๆ โชเฟอร์แกร็บที่มารับวันนี้ ดูคุ้นตาอย่างแปลกประหลาด เขาไม่พูดมาก ใช้หมวกแก๊ปบังหน้าครึ่งหนึ่ง เสียงตอบรับก็เบา เหมือนพยายามเปลี่ยนเสียงของตัวเอง เธอไม่ติดใจ จนกระทั่งรถติดไฟแดงหน้าสี่แยกใหญ่ แอร์ในรถเย็นเฉียบ แต่จู่ๆก็มีบางอย่างตีเข้าจมูก กลิ่นคุ้นเคย กลิ่นเสื้อเก่าๆที่เธอเคยซุกนอนตอนเป็นเด็ก กลิ่นที่เธอจำได้ดี เพราะมันคือกลิ่นของพ่อเธอ หญิงสาวชะงัก เธอก้มหน้าลงเล็กน้อย จ้องมองแจ็คเก็ตที่พาดไว้เบาะหน้า ผ้าสีซีด รอยขาดตรงแขนขวา และป้ายชื่อที่หลุดลุ่ย มันคือเสื้อตัวเดียวกับที่พ่อเธอเคยใส่ประจำ ก่อนจากไปทำงานต่างประเทศ เธอยืดคอขึ้น จ้องไปที่กระจกหน้า มองคนขับให้ชัดเจนอีกครั้ง มือที่จับพวงมาลัย มีแผลเป็นยาวตรงข้อมือ เหมือนกับที่พ่อเธอเคยมี หัวใจเธอเต้นแรง มือเย็นเฉียบ เธอสูดลมหายใจลึก แล้วถามออกไปเสียงเบา คุณลุงคะเคยขับแถวซอย7มาก่อนไหมคะ คนขับไม่ตอบ แต่ก้มหน้าลงเล็กน้อย ไหล่เขาสั่นเล็กๆ หญิงสาวเงียบ ขนลุกทั้งร่าง เธอเอื้อมมือไปหยิบแจ็คเก็ตตัวนั้น กลิ่นยิ่งชัดขึ้น เหมือนกอดพ่อเมื่อ10 ปีก่อน ก่อนวันที่เขาจะหายไปจากบ้าน พร้อมคำบอกลาว่า พ่อไปทำงานไกลนะลูกตั้งใจเรียนนะ เธอหลับตา น้ำตาเริ่มคลอ มือกำผ้าแน่นขึ้น พ่อ เสียงนั้นหลุดออกมาทั้งที่เธอไม่ได้ตั้งใจ คนขับเหยียบเบรกกระทันหัน รถหยุดกลางถนนเงียบสงัด ไม่มีใครพูดอะไร เพียงแต่เสียงฝน และเสียงสะอื้นเบาๆ เริ่มดังขึ้นจากเบาะหน้า มือของเขาคลายจากพวงมาลัย ช้าๆ เหมือนแบกรับบางอย่างหนักหน่วงมาตลอดชีวิต เขาไม่หันกลับ แต่เสียงของเขาสั่น เหมือนพยายามกลืนบางอย่างไว้ไม่ให้ทะลักออกมา พ่อขอโทษ คำพูดนั้น เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจเธอ เธอไม่รู้ว่าควรโกรธ เสียใจ หรือแค่ร้องไห้ให้พอใจ มือของเธอกำแจ็คเก็ตแน่น นิ้วสั่น ลมหายใจติดขัด หนูคิดว่าพ่ออยู่ต่างประเทศ เขาพยักหน้า แต่ยังไม่หันกลับ พ่อรับจ้างขับรถแกร็บตอนกลางคืน ตอนกลางวันก็เป็นคนงานก่อสร้าง พ่อไม่เคยไปไหนไกลเลย พ่ออยู่ใกล้ๆหนูมาตลอด คำว่าใกล้ๆหนูมาตลอด เหมือนตบหน้าเธอเบาๆ ให้ตื่นจากฝันยาวนานหลายปี แต่ทำไมพ่อไม่บอกหนู หนูไม่สนว่าพ่อจนหรือรวย หนูแค่อยากให้พ่ออยู่กับหนู เขาเงียบ ฝนยังคงตก รถทั้งคันอบอวลด้วยความเงียบปวดร้าว พ่อไม่อยากให้หนูอาย ไม่อยากให้หนูรู้ว่า พ่อไม่มีแม้แต่เงินจะส่งค่าเทอมเดือนสุดท้าย เธอหลับตา น้ำตาไหลลงข้างแก้ม เหมือนฝนจากในใจเธอเอง พ่อคิดว่าหนูจะภูมิใจถ้าหนูเชื่อว่าพ่อประสบความสำเร็จในต่างประเทศ เขาพูดต่อ ช้าๆ เสียงเต็มไปด้วยรอยแผลจากความเหนื่อยล้า แต่พ่อไม่เคยภูมิใจในตัวเองเลย ทุกวันที่เห็นหนูกลับจากมหาวิทยาลัย พ่อจอดรถรอไกลๆ แค่เห็นหนูเดินก็พอ แค่นั้นก็พอแล้วจริงๆ เธอเงยหน้าขึ้น มองแผ่นหลังเขา แผ่นหลังที่ดูเล็กลงจากที่เธอจำได้ เส้นผมมีสีขาวแซม ต้นคอมีเหงื่อ แม้อากาศในรถจะเย็นเฉียบ หนูไม่เคยอายพ่อเลย เสียงของเธอเบา แต่ชัด เหมือนคำสาบาน หนูแค่น้อยใจ ที่พ่อไม่เคยให้โอกาสหนูได้รักพ่อในแบบที่พ่อเป็นจริงๆ ชายชรากลืนน้ำลาย มือวางลงบนตัก นิ้วสั่น หญิงสาวค่อยๆยื่นมือไปแตะแขนเขา ความอุ่นแล่นผ่านปลายนิ้วทันที มันคือสัมผัสที่เธอคิดถึงมาตลอด นุ่ม แต่เต็มไปด้วยรอยด้าน จากการจับค้อน หิ้วปูน ยกเหล็ก กลับบ้านกันเถอะพ่อ เขาสะดุ้งเล็กน้อย น้ำตาเขาไหลโดยไม่รู้ตัว มือของเธอกุมมือเขาไว้แน่น ไม่ใช่คำขอร้อง ไม่ใช่คำตำหนิ แค่คำเรียกจากลูกสาว ที่ไม่ได้เรียกเขาว่า พ่อมานานหลายปี ชายชราไม่พูดอะไรอีก เขาสตาร์ทรถ ฝ่าฝน กลับบ้าน หญิงสาวยังคงนั่งนิ่ง มองถนนเบื้องหน้า ใบหน้าของเธอยังมีคราบน้ำตา แต่ดวงตาแน่วแน่ เธอกำลังนับถอยหลัง เพื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์กับพ่อของเธออีกครั้ง ในแบบที่ไม่ใช่คนขับแกร็บ ไม่ใช่คนงานก่อสร้าง ไม่ใช่ภาพในจินตนาการจากต่างประเทศ แต่เป็นแค่พ่อ คนหนึ่ง ที่รักลูกสุดหัวใจ พ่อที่ยอมหลบอยู่หลังความอาย เพื่อให้ลูกได้เดินหน้าอย่างภาคภูมิ พ่อที่ไม่เคยจากไปไหน แค่ยืนอยู่ไกลๆ ให้ลูกได้โต โดยไม่ต้องแบกรับความจริงอันเจ็บปวด หญิงสาวเงียบ แต่ในใจของเธอ กำลังพูดกับตัวเอง ว่าเธอจะไม่ยอมให้พ่อหลบซ่อนอีกต่อไป ไม่ว่าเขาจะจนแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไร เพราะจากวันนี้ไป เธอจะนั่งข้างๆ เขา ในทุกการเดินทางของชีวิต รถแล่นฝ่าฝน พาอดีตกลับสู่ปัจจุบัน และเปิดทางสู่วันพรุ่งนี้ ที่ไม่มีคำว่า แอบ อีกต่อไป เสียงใบปัดน้ำฝนขูดกับกระจก ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ กลบเสียงหัวใจที่เต้นแรงของทั้งสองไว้ พ่อยังขับรถเงียบๆ แต่บรรยากาศในรถเปลี่ยนไป จากความอึดอัด กลายเป็นความอบอุ่น แม้จะไม่มีคำพูดใด หญิงสาวยังกุมมือเขาไว้ นิ้วของเขาหยาบกระด้าง แต่ไม่เคยอบอุ่นเท่านี้มาก่อน เมื่อถึงทางเลี้ยวเข้าซอยบ้านเก่า เขาชะลอรถ เหมือนลังเล มันยังเหมือนเดิมไหมลูก เธอยิ้มจางๆ สายตามองออกไปนอกหน้าต่าง ผ่านรั้วไม้เก่าๆที่ลอกล่อน กระถางต้นไม้หักครึ่งที่ยังวางอยู่ตรงมุมเดิม เหมือนทุกอย่างไม่เคยเปลี่ยน แค่ไม่มีพ่ออยู่ในนั้น เขาหยุดรถตรงหน้าบ้าน เครื่องยนต์ดับลง ฝนเริ่มซา เธอเปิดประตู ก้าวลงไป แล้วหันกลับมา ยื่นมือไปหาพ่อ ถ้าพ่อไม่กล้าเข้าไป งั้นหนูจะพาพ่อกลับเข้าไปเอง เขายิ้ม น้ำตาคลอเบ้า ก่อนจะเอื้อมมือไปจับมือเธอ แล้วก้าวลงจากรถ เสียงเท้ากระทบแอ่งน้ำ กลิ่นดินปิดบอกบน ลมเย็นพัดใบไม้ไหว พวกเขาเดินเข้าบ้านด้วยกัน เธอเปิดประตูไม้ที่เคยส่งเสียงเอียดอาด เหมือนเสียงต้อนรับจากวันเก่าๆ ภายในบ้านเงียบสงบ ฝุ่นจับตามขอบหน้าต่าง แต่เฟอร์นิเจอร์ยังอยู่ครบ รูปถ่ายบนผนัง ยังเป็นภาพเธอในวัยเด็ก กับชายคนหนึ่ง ที่เธอเคยคิดถึงมากที่สุดในโลก เขายืนมองรูปนั้น นานมาก เหมือนต้องการหยุดเวลาตรงนั้นไว้ พ่อแอบมาทำความสะอาดบางครั้ง กลัวบ้านจะโทรมเกินไป เพื่อวันหนึ่งหนูกลับมา เธอเดินไปลูบรูปถ่าย นิ้วสัมผัสฝุ่น แต่ไม่ปัดออก เหมือนต้องการจดจำรอยเวลานั้นไว้ให้ชัด ตอนเด็กหนูเคยคิดว่าถ้าโตขึ้น หนูจะพาพ่อไปกินชาบูทุกวัน เพราะพ่อชอบกินของร้อน เขาหัวเราะ เสียงเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความสุข แล้วตอนนี้โตแล้ว หนูยังอยากทำอยู่ไหม อยากสิ เธอตอบ พร้อมหยิบมือถือขึ้นมา แต่วันนี้เริ่มด้วยของง่ายๆ ก่อน บะหมี่ซองสองถ้วย เหมือนเมื่อก่อน เขายิ้มกว้าง น้ำตาค่อยๆไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาของความเจ็บปวด เธอเดินไปเปิดตู้กับข้าว ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม เหมือนพ่อไม่เคยย้ายออกจากที่นี่เลยจริงๆ ไม่กี่นาทีต่อมา เสียงน้ำเดือดในหม้อใบเก่า กลิ่นซุปหอมฟุ้งไปทั่วบ้าน พวกเขานั่งบนพื้น เหมือนสมัยก่อน ถือถ้วยบะหมี่ กินด้วยกันในความเงียบ เงียบที่ไม่อึดอัด แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความรัก พ่อรู้ไหม หนูเคยฝันถึงพ่อเกือบทุกคืน แต่ในฝันพ่อไม่เคยพูดอะไร แค่มองหนู แล้วเดินจากไป เขาวางถ้วยลง เงยหน้ามองเธอ แววตาสั่นไหว แต่คืนนี้ฝันของหนูเปลี่ยนแล้ว พ่อไม่เดินจากไป แต่เดินมานั่งข้างๆหนู เขายิ้ม มือวางลงบนหลังมือเธอ เบาๆ เสียงฝนหยุดตก ท้องฟ้าเริ่มเปิด แสงไฟสลัวจากหน้าบ้านส่องเข้ามา จับเงาของสองพ่อลูกไว้คู่กัน ไม่มีใครพูดอะไรอีก เพราะบางความรู้สึก ไม่ต้องใช้คำอธิบาย หัวใจที่เคยพราก ได้กลับมาเต้นเป็นจังหวะเดียวกันอีกครั้ง และบ้านหลังเก่า ก็ได้เสียงหัวเราะกลับคืนมา หลังจากเงียบไปนานหลายปี รุ่งเช้า แสงแดดลอดผ่านม่านบางๆ กระทบพื้นไม้ที่เคยเงียบเหงา หญิงสาวตื่นก่อน เธอลุกจากฟูกเก่า เดินย่องเบาไปยังห้องครัว เธอเปิดตู้เย็น ไม่มีของสด มีแค่ขวดน้ำเปล่ากับขนมปังแห้ง2 แผ่น เธอถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะหันกลับไปมองพ่อ ที่ยังคงหลับอยู่บนฟูกอีกผืน ท่าทางเหมือนคนที่หลับลึกที่สุดในชีวิต เธอเดินออกจากบ้าน ถือกระเป๋าเงินใบเล็กติดมือ แวะร้านขายของชำหน้าปากซอย เสียงเจ๊เจ้าของร้านทัก โหนกว่าผีหลอก กลับมาเมื่อไหร่นี่หนูแพร เธอยิ้ม หยิบไข่ ข้าวสาร น้ำปลา แล้วตอบเบาๆ กลับมาเมื่อวานข้ากับพ่อ เจริตา เหมือนกำลังเรียบเรียงความทรงจำ ก่อนจะเอ่ยออกมาเสียงอ่อน พ่อหนูน่าเหรอเขามาซื้อของที่นี่ตลอดเลยนะ ไม่เคยบอกว่ามีลูกสาวกลับมา แพรเงียบ ยื่นเงินให้ รับของ แล้วรีบเดินกลับบ้าน เมื่อเปิดประตู กลิ่นในครัวยังเป็นกลิ่นของคืนวาน แต่แววตาเธอเปลี่ยนไป แน่วแน่ และอบอุ่น พ่อยังไม่ตื่น เธอเริ่มหุงข้าว ตอกไข่ ทอดไข่เจียว ใช้กระทะใบเดิมที่เคยหัดทำอาหารกับเขาสมัยเด็ก เสียงไข่กระทบกระทะดังชา ปลุกให้ชายชราลืมตาขึ้น เขามองรอบตัว กลิ่นอาหารเช้า เสียงจานที่ถูกหยิบออกจากตู้ รอยเท้าของลูกสาวในครัว น้ำตาคลออีกครั้ง แต่คราวนี้เขายิ้ม ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะเขารู้ว่าบ้าน กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ตื่นพอดีเลยพ่อ หนูทำข้าวเช้าไว้ให้ ไม่รู้นะแต่อย่างน้อยไข่เจียวกรอบมาก เขาพยักหน้า ลุกขึ้นนั่ง ขยี้ตา แล้วเดินไปล้างหน้าเงียบๆ พวกเขานั่งกินข้าวด้วยกัน ไม่มีทีวี ไม่มีเสียงเพลง มีแค่ช้อนกระทบจาน และคำพูดสั้นๆ อร่อยไหมพ่อ ที่สุดแล้วลูก หลังอาหารเช้า แพรลุกไปหยิบกระดาษ และเริ่มเขียนอะไรบางอย่าง พ่อมองอย่างสงสัย เขียนอะไรเหรอลูก งบรายวันคะหา หนูจะอยู่กับพ่อทุกวัน หนูมีเงินเก็บ เราจะเริ่มใหม่ แต่หนูต้องจัดระบบเพราะพ่อใช้เงินมั่วแน่ๆ เขาหัวเราะ เสียงดัง เสียงที่บ้านหลังนี้ไม่ได้ยินมานาน งั้นพ่อก็ต้องเชื่อฟังลูกละสิ ใช่ค่ะ ตั้งแต่วันนี้พ่อต้องหยุดขับแกร็บพักก่อน เรามีแผนใหม่ เขาสะดุด นิ่งไป ก่อนจะค่อยๆพูดเบาๆ แต่ลูกยังเรียนอยู่ พ่อไม่อยากให้ลูกลำบากเพราะพ่อ แพรลุกขึ้น เดินไปหาพ่อ จับมือเขาไว้แน่น หนูไม่ได้ลำบาก หนูแค่กำลังได้สิ่งที่หนูเคยอยากได้มากที่สุดในชีวิตกลับคืนมา คืออะไรเหรอลูก เธอยิ้ม น้ำตาเริ่มคลออีกครั้ง คือพ่อ ไม่ใช่คนขับแกร็บ ไม่ใช่คนไกล แต่คือพ่อจริงๆของหนู เขากลั้นน้ำตาไม่อยู่โผเข้าไปกอดเธอ แน่น ความอบอุ่นจากกอดนั้น ไม่ใช่แค่กอดระหว่างพ่อลูก แต่มันคือการเยียวยาหัวใจสองดวง ที่เคยถูกพรากด้วยความจน และความกลัว วันนี้ ไม่มีความลับ ไม่มีหน้ากาก มีแต่ความรักที่เปลือยเปล่า แต่จริงใจที่สุด เมื่อแยกจากอ้อมกอด แพรยิ้ม และพูดขึ้นอีกครั้ง วันนี้เราไปซื้อของเข้าบ้านกันนะ แล้วเย็นนี้ หนูจะพาพ่อไปกินชาบูจริงๆ เขาหัวเราะ แต่แววตายังแดงก่ำ ขอร้านถูกๆหน่อยนะลูก พ่อไม่อยากให้เปลือง ไม่ค่ะ วันนี้พ่อกินแบบไม่ต้องคิดเรื่องเงินเลย ถือว่า หนูเลี้ยงพ่อบ้าง เขาพยักหน้า แล้วลุกไปหยิบแจ็คเก็ตเก่ามาใส่ แพรมอง ก่อนจะพูดเบาๆ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ วันนี้พ่อไม่ต้องหลบอะไรแล้ว เขาชะงัก มองแจ็คเก็ตในมือ แล้วพับมันอย่างบรรจง วางไว้ในลิ้นชัก เหมือนพับความลับเก่าๆ เก็บลงไปในอดีต จากนี้ไป เขาจะเป็นพ่อในวันที่ลูกมองเห็นได้เต็มตา ไม่ใช่เงาไกลๆในรถแกร็บอีกต่อไป เสียงประตูบ้านปิดลง พร้อมกับรอยยิ้ม และแสงแดด ที่เริ่มส่องเข้ามาเต็มบ้านอีกครั้ง เสียงรองเท้ากระทบพื้นปูนหน้าบ้าน สองพ่อลูกเดินเคียงกัน รอยยิ้มของแพรสดใส แววตาของพ่อเต็มไปด้วยประกายที่หายไปนาน ลมเช้าพัดเบาๆ พัดกลิ่นหอมจากร้านปาท่องโก๋ท้ายซอย แผงลอยเดิม เจ้าของคนเดิม แต่วันนี้ต่างไป เขาไม่ใช่แค่คนเดินผ่าน วันนี้เขาเดินกับลูก ไม่ใช่ในเงามืด แต่ในแสงแดดกลางวัน แพรหยุด หยิบเหรียญจากกระเป๋า สั่งปาท่องโก๋6 ชิ้น พ่อแอบยิ้ม ยังจำได้ว่าพ่อชอบกินกับนมข้นเหรอ หนูจำได้ทุกอย่าง แม้แต่ตอนพ่อเคยทำหล่นแล้วหนูร้องไห้ พวกเขาหัวเราะพร้อมกัน เสียงหัวเราะนั้น เหมือนปลุกชีวิตให้กับซอยเล็กๆที่เคยเงียบเหงา ขณะเดินผ่านหน้าร้านของชำ เจ๊เจ้าของร้านโผล่หน้ามายิ้ม คุณพ่อคุณลูกวันนี้เหมือนหนังเลยนะ แพรยิ้มตอบ เรื่องจริงข้าไม่ใช่หนัง เจ๊หัวเราะ ดีใจที่เห็นพ่อหนูกลับมายิ้มอีกครั้ง เมื่อก่อนเขาไม่ค่อยพูดกับใครเลย เหมือนคนที่หายใจแค่ให้พออยู่ไปวันๆ คำพูดนั้นแทงใจพ่อเบาๆ แต่ไม่เจ็บเหมือนเก่า เพราะวันนี้ เขาไม่ได้หายใจเพียงเพื่ออยู่ แต่หายใจเพื่อเริ่มต้นใหม่ เมื่อถึงตลาด แพรพาพ่อเดินเลือกของสด เธอจดรายการไว้ในมือ มีหมู ไข่ เต้าหู้ ผักบุ้ง และขิงแก่สำหรับต้มน้ำ หนูจะทำต้มจืดหมูสับเย็นนี้ กับเต้าหู้ทอดราดซีอิ๊ว เขามอง แววตาภูมิใจ ใครสอนทำอาหารลูกหน้า YouTube ค่ะ แต่ใจหนูอยากให้พ่อเป็นคนสอนจริงๆ เขายิ้ม มือของเขายื่นไปจับถุงใส่ผักให้เธอ แบ่งเบาน้ำหนัก เหมือนที่เคยทำเมื่อเธอยังเด็ก เมื่อกลับถึงบ้าน เธอเริ่มลงมือทำอาหาร พ่อช่วยล้างผัก จัดโต๊ะ เปิดพัดลม เช็ดจาน ทุกจังหวะของวัน เหมือนเสียงดนตรีเบาๆ ไม่มีอะไรหวือหวา แต่ลึกซึ้งและงดงาม ตอนเย็น พวกเขาออกไปที่ร้านชาบูเล็กๆในห้างใกล้บ้าน โต๊ะริมหน้าต่าง แสงสีอุ่นๆ เสียงน้ำซุปเดือดในหม้อกลางโต๊ะ แพรหยิบเนื้อใส่หม้อ มองพ่อที่ยิ้มตลอดเวลา จำได้ไหม ตอนเด็กพ่อเคยบอกว่า ถ้าพ่อมีเงิน จะพาหนูไปกินชาบูทุกเดือน เขาพยักหน้า เสียงเบา แต่ก็ไม่มีสักเดือนที่พ่อทำได้จริงๆ แพรมองเขา สายตาจริงจัง ไม่เป็นไรพ่อ วันนี้หนูพาพ่อมาเอง และต่อจากนี้ เราจะมากินด้วยกันทุกเดือน ไม่ใช่เพราะมีเงิน แต่เพราะเรามีกันและกัน เขาวางตะเกียบ น้ำตาไหลเงียบๆอีกครั้ง มือยื่นมาจับมือเธอ ไม่มีคำพูดใด แต่เต็มไปด้วยความรู้สึก ที่ล้นจนไม่มีถ้อยคำใดอธิบาย คืนนั้น เมื่อกลับถึงบ้าน เธอนั่งบนพื้น เปิดอัลบั้มรูปเก่า รูปใบหนึ่งหลุดออกมา เป็นภาพเธอนั่งบนไหล่พ่อ ตอนอายุ5 ขวบ เธอยิ้ม แล้วยื่นให้เขา พ่อยังจำวันนั้นได้ไหม เขามองรูป หัวเราะในลำคอ จำได้สิ หนูร้องไห้เพราะพ่อไม่ยอมซื้อข้าวโพดปิ้ง เธอพยักหน้า แล้วพ่อก็อุ้มหนูไปซื้อจนได้ หนูจำได้ดี เขาวางรูปลง หันมามองหน้าเธอ แล้วหนูยังจำได้ไหม ว่าตอนพ่อไป พ่อไม่ได้จากหนูไปเพราะไม่รัก แต่เพราะอยากให้หนูไม่อายคนอื่น เธอมองตาเขานิ่ง หนูไม่เคยอายพ่อเลย หนูเสียใจมากกว่าที่พ่อคิดแบบนั้น เขาก้มหน้า เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดช้าๆ ขอบใจนะลูก ที่ให้อภัยพ่อ ที่พากลับมาอยู่ในชีวิตของหนูอีกครั้ง แพรยิ้ม ไม่ใช่ให้อภัย แต่คือรับพ่อกลับมาในที่ที่พ่อควรอยู่เสมอ คืนนั้น ไฟในบ้านดับลงช้าๆ แสงจากดวงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่าง จับเงาของพ่อลูกสองคน ที่กำลังนั่งคุยกันบนพื้นไม้ เป็นคืนแรก ในรอบหลายปี ที่ไม่มีความลับ ไม่มีคำโกหก มีแค่ความจริง และความรักที่ไม่ต้องปิดบังอีกต่อไป บางครั้ง ความรักของพ่อ ไม่ได้มาในรูปแบบคำพูดหวาน หรือของขวัญราคาแพง แต่มาในรูปแบบของความเสียสละ การยอมเจ็บเงียบๆ เพื่อให้ลูกยิ้มได้โดยไม่ต้องแบกรับอะไรเลย เรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่แกล้งเป็นคนขับแกร็บเพื่อรับลูกสาว อาจไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่มันคือความจริงของใครหลายคน ที่รักจนยอมซ่อนตัวตน เพื่อเห็นคนที่เรารักมีชีวิตที่ดีกว่า และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่ว่าเขาจนแค่ไหน แต่คือเราเลือกให้อภัยและเดินไปด้วยกันหรือไม่ ขอบคุณที่อยู่กับเรื่องราวนี้จนถึงนาทีสุดท้าย ถ้าคุณเคยมีใครที่เสียสละเงียบๆเพื่อคุณ ขอให้คุณกลับไปกอดเขา หรือส่งข้อความสั้นๆว่า หนูรักพ่อ เพราะบางครั้ง แค่ประโยคเดียว ก็อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของใครบางคนได้ ถ้าคุณรู้สึกอินกับเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักได้ดู และที่สำคัญ กดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับ เพราะที่นี่ เราจะพาคุณไปรู้จักเรื่องราวที่ธรรมดาแต่ทรงพลัง ผ่านการเล่าเรื่องแบบที่คุณจะไม่มีวันลืม เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่า รักพ่อในแบบที่เขาเป็น ถ้าคุณเชื่อว่าความรักไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่จริงใจก็พอแล้ว ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้ แล้วพบกันในตอนหน้า กับเรื่องราวใหม่ที่จะสั่นไหวหัวใจคุณอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามช่องชื่อช่องของคุณเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวทรงพลังของเรา เราคือช่องสำหรับคนรักการเล่าเรื่องด้วยหัวใจ